ครัวคุณต๋อยวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัด
ระยองค่ะ ร้านพรชัยลูกชิ้นปลาสองสาขาวัดละหารไร่ค่ะ
ร้านนี้เราเปิดมานานสักกี่ปีฮะสูตรเนี้ย
เปิดมานานมากกว่า สี่สิบ ปีแล้วนะคะ ค่ะ
ทีเด็ดสูตรนี้ครับกี่ปีครับ
ของเราตัวนี้นะคะ ยาวนานมากเลยค่ะ เป็นเมนูที่ลูกค้าชื่นชอบค่ะ
อ่าเมนูแนะนำเราคือ
ค่ะ ของเราไฮไลท์จะอยู่ที่ลูกชิ้นปลาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีแป้งเลยนะคะ
น
ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดของเราค่ะ
ี่ โอ้และอันนี้ล่ะครับ
อันนี้จะเป็นเกี๊ยวปลาลวกจิ้มค่ะ
เกี๊ยวปลาลวกจิ้มเนาะ
ใช่ค่ะ มีแบบแช่แข็งด้วยนะคะ
นี่
ถ้าลูกค้าต้องการซื้อกลับบ้านนะคะ
มุมนี้ครับ
ตัวนี้จะเป็นเกี๊ยวกุ้งลวกจิ้มค่ะ เราใช้กุ้งตัวใหญ่เลย
ว้าว
ค่ะ
ส่วนก๋วยเตี๋ยวแล้วครับ
และมาต่อด้วยเส้นเล็กต้มยำนะคะ เมนูที่ทุกคนชอบทานค่ะ แล้วก็จะมีเกี๊ยวปลานะคะ เกี๊ยวปลาโฟยำ เกี๊ยวปลาโฟยำค่ะ นี่ อร่อยมาก
จานนั้นคือ
ต่อด้วย ข้าวหมูกรอบค่ะ หมูกรอบเราทอดใหม่ๆทุกเช้าเลย และที่ขาดไม่ได้นะคะ อาหารทานเล่นสุดแสนอร่อยของเรานะคะ หมูสเต๊ะแม่สุดานะคะ อร่อยมากๆ น้ำจิ้มก็ทำเองค่ะ
จานนี้ครับ
ข้าวมันปลากระพงค่ะ ใช้ปลากระพงสดๆเลย ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
และที่พลาดไม่ได้
ที่พลาดไม่ได้ก็คือเมนูที่ทุกคนชอบทานนะคะ เส้นปลาโฟยำค่ะ
ว้าว โอเคแล้วมุมนี้ล่ะครับ
มุมนี้นะคะ ถ้ามาที่ร้านเราก็จะมีโซนคาเฟ่นะคะ เบเกอรี่ กาแฟสด ยินดีต้อนรับด้วยนะคะ ชื่อร้าน Rabbit Mafia ค่ะ
และถ้ามาจังหวัด
ระยอง ก็อย่าลืมมาแวะที่ร้านพรชัยลูกชิ้นปลาสองนะคะ
เชิญครับ
นี่ค่ะ
ปักหมุดมาได้เลย